แสงแห่งการกำเนิด สู่ดวงใจของแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ทรงเมตตา ประทานอิสรภาพครั้งยิ่งใหญ่ ปลดแอกความทุกข์ ให้ลูกหลานไทยได้ยืนอย่างเสรี ทรงบุกเบิกความเจริญ สร้างรากฐานที่มั่นคง ทั้งไฟฟ้า ไปรษณีย์ และการศึกษาเพื่ออนาคตของชาติ ทรงนำพาสยามประเทศ ก้าวสู่สากล ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ให้ไทยธำรงความเป็นไทย พระราชกรณียกิจอันตราตรึง หล่อหลอมให้แผ่นดินร่มเย็น พระคุณของพระองค์ยังคงสถิตนิรันดร์ 23 ตุลาคม วันปิยมหาราช ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ด้วยหัวใจที่รักและภักดี